สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ผึ้งก็มีสูตรดีๆเอามาฝากให้กับเพื่อนๆเหมือนเดิมกับเพื่อนๆนะและวันนี้นะมันเป็นสูตรที่เห็นผลจริง ถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถทำดื่มต่อเนื่อง และที่สำคัญมันง่ายมากๆเลยค่ะทุกคนนะประโยชน์ของสูตรนี้แน่นอนเขาจะมีสารต้านอนุมูลอิสระ และก็ยังช่วยสร้างน้ำย่อยนะและก็ไปกระตุ้นเรื่องระบบย่อยอาหาร และก็ส่งผลทำให้ระบบร่างกายของเราเนี่ยดูดซึมสารอาหาร และก็แร่ธาตุและวิตามินต่างๆ ที่ร่างกายต้องการได้ดีขึ้น และที่สำคัญนะคะเพื่อนๆ เขาช่วยปรับฮอร์โมนเพศให้สมดุล และก็ยังป้องกันผมขาดหลุดร่วง และก็ช่วยชะลอเส้นผมไม่ให้งอกก่อนวัยนะ และที่สำคัญนะช่วยเผาผลาญไขมันได้ดีมาก และส่งผลทำให้น้ำหนักตัวลด และที่สำคัญยังช่วยดักจับของเสียที่ตกค้างในร่างกายของเราให้ออกมานะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนในการทำสูตรนี้กันค่ะ ค่ะและนั่นก็คือขั้นตอนในการทำของสูตรนะคะเพื่อนๆ และเวลาที่ดื่มนะ เวลาที่ดื่มก็คือเพื่อนๆดื่มก่อนนอนนะ และอีกเวลาหนึ่งก็คือไปดื่มตอนเช้านะ เอาง่ายๆก็คือดื่มตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนสรุปแล้วคือวันละ2แก้วนะคะ มันจะส่งผลทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีระบบเผาผลาญที่ดีขึ้น และระบบย่อยอาหารที่ดีขึ้น เรื่องระบบขับถ่ายก็ดีขึ้น ดังนั้นมันจึงส่งผลทำให้น้ำหนักตัวเราลด และที่สำคัญเพื่อนๆได้ประโยชน์จากสูตรนี้แน่นอนนะคะทุกคน โอเคค่ะสำหรับวันนี้ผึ้งก็มีสูตรดีๆ และก็ง่ายๆ ได้ผลจริง เอามาฝากให้กับเพื่อนๆนะ แต่ที่สำคัญเพื่อนๆต้องทำดื่มต่อเนื่องนะจ๊ะนะ ถึงจะเห็นผลนะคะเพื่อนๆ ค่ะสำหรับวันนี้ก็เจอกันเท่านี้เนาะแล้วยังไงก็เจอกันกับผึ้งในคลิปต่อไป ว่าผึ้งจะไปหาสูตรอะไรเอามาฝากให้กับเพื่อนๆนะ แล้วเจอกันค่ะ